สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูขนมนี้ก็คือเมนูโอรีโอชุบแป้งทอดค่ะสำหรับตัวโอรีโอเนี่ยเราก็จะใช้ตัวโอรีโอธรรมดาเนี่ยแหละเรามาลองชุบแป้งทอดทานกันดูเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำโอรีโอชุบแป้งทอดกันเลยค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเป็นโอรีโอนะคะแบบธรรมดาไม่ต้องบีบไส้ออกหรืออะไรเลยเอามาทั้งชิ้นเลยอันนี้จะเป็นขนมปังบิสกิตนะคะเออแนนเอาไปปั่นค่ะถ้าที่บ้านใครมีเครื่องปั่นแห้งเนี่ยก็ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยหรือว่าจะนำมาบดเองก็ได้ค่ะทุบๆแต่ว่าเนื้อค่อนข้างจะไม่ละเอียดนิดนึงถ้าใครมีก็ใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ นมสดรสจืดค่ะไข่ไก่ค่ะน้ำมันสำหรับทอดสำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกในการทำโอรีโอชุบแป้งทอดกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำโอรีโอชุบแป้งทอดกันเลยนะคะเริ่มด้วยนี่เลยเรานำอ่างผสมมาวางค่ะเราก็เทนมลงไป ผสมกับไข่ค่ะ ทีนี้เราก็ใช้ตัว วิปตีให้เข้ากันค่ะ ถ้าหากที่บ้านใครมีเครื่องปั่นอย่างเงี้ยเราใช้เป็นเครื่องปั่นปั่นรวมกันเลยก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะใช้ได้เหมือนกัน โอเคเริ่มเข้ากันแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัว แป้งเออขนมปังบิสกิตเลยค่ะใส่ลงไปเลย อันนี้ใส่ให้หมดเลย ก็จะเข้าคนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อแป้งที่นำไปชุบตัวโอรีโอค่ะ แค่นี้เองค่ะเดี๋ยวเราจะนำตัวโอรีโอมาชุบแป้งแล้วก็ไปทอดกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็เตรียมตัวแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำตัวโอรีโอเนี่ยมาชุบแล้วก็นำไปทอดกันค่ะอันนี้แนนตั้งน้ำมันให้ได้ที่แล้วนะคะเราจะเช็คยังไงเราก็ ลองเทสดู นี่ฟูๆอย่างนี้ว่าร้อนได้ที่แล้วค่ะน้ำมันอันนี้ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ประมาณนี้จะใส่ลงไปทอดเลย ชุบโอรีโอเลยค่ะ ชุบให้ทั่ว ใส่ลงไปทอดเลย อีกชิ้นหนึ่ง ทอดให้เหลืองกรอบก็พอนะวะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสุกง่าย แป๊บหนึ่งจะได้ละ สีเริ่มได้แล้วค่ะ แบบนี้เอาขึ้นเลย แค่นี้เอง แล้วก็สะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดแต่งจานกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ทอดโอรีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่งหน้าด้วยการโรยไอซิ่งหรือว่าจะเป็นผงโกโก้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่บ้านใครมีโรยเลย นี่โรยไปอย่างนี้ เราก็จะเปลี่ยนโกโก้แบบธรรมดาให้มันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ โรยทั่วเลย อาจจะโรยน้ำตาลเม็ดสีๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูง่ายๆโอรีโอชุบแป้งทอดนะคะ ถ้าใครอยากทำเมนูนี้สามารถติดตามอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ